หลังจากได้วาดลวดลายเป็นแม่พระปากแจ๋วนานหลายเดือน นับจากถูกแจ้งจับคดีฉ้อโกง ในที่สุดต้นอ้อเป็นหนึ่ง นางสาวชลิดาพลมาศประธานมูลนิธิเป็นหนึ่ง ก็ได้เวลาถูกตำรวจสภ.เมืองสกลนคร นำไปส่งให้อัยการสั่งฟ้อง คดีที่ต้นอ้อถูกนางสาววิไลลักษณ์ชัยชาญ หรือซ้อลักษณ์ภายใต้การดูแลของนายชาญชัยฉายบุ หรือทนายหนุ่ม ที่ปรึกษามูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม แจ้งความดำเนินคดี กล่าวหาต้นอ้อหลอกขายวุฒิปริญญาตรีให้กับซ้อลักษณ์ แม้ต้นอ้อจะเป็นอินฟูที่มีคนติดตามมากมาย มี backup ดีจากกลุ่มอเวนเจอร์ ที่เคยร่วมต่อสู้ฟาดฟันกับลัทธิเด็กเชื่อมจิตมาด้วยกัน แต่สุดท้ายความจริงก็คือความจริง ถึงอย่างไรต้นอ้อก็ดิ้นไม่หลุดจากกระบวนการยุติธรรมไปได้ โดยตำรวจสภ.เมืองสกลนคร รวบรวมหลักฐานอย่างละเอียด จนสามารถยืนยันพฤติกรรมอีกด้านของต้นอ้อ เห็นว่ากระทำผิดจริง คดีหลอกขายวุฒิการศึกษา พนักงานสอบสวนสภ.เมืองสกลนคร จึงมีความเห็นสั่งฟ้องต้นอ้อเป็นหนึ่ง ในข้อหาฉ้อโกงซ้อลักผู้เสียหาย คุมตัวไปมอบให้อัยการ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นข่าวคึกโครม เมื่อบุคคลที่มีภาพลักษณ์ดูดี ปานประหนึ่งนางฟ้าหรือแม่พระอย่างต้นอ้อเป็นหนึ่ง โดนฉีกหน้ากากจากบรรดาคนที่ตกเป็นเหยื่อของเธอ ไม่ใช่แค่ข่าวขายวุฒิปลอม ยังมีเรื่องเซ็งลี้ขายตำแหน่งในสภา ขายบัตรเข้าออกสภาและทำเนียบรัฐบาล เหยื่อของเธออย่างซ้อลักแทนที่จะได้รับความเห็นใจจากสังคม กลับถูกบิดเรื่องให้กลายเป็นแนวเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด มีขบวนการด้อยค่าคดี ให้เป็นแค่ความขัดแย้งส่วนตัวของคนเป็นเพื่อนกัน ทั้งที่ถ้าเป็นประเด็นฉ้อโกง หลอกขายวุฒิการศึกษา มันคือปัญหาระดับชาติ ยิ่งเป็นเรื่องเมื่อคนก่อเหตุเป็นคนดัง มีภาพลักษณ์เป็นคนดี หลังตกเป็นข่าวเช้า ต้นอ้อยังคงเดินหน้าออกสื่อไปช่วยเหลือคนโน้นคนนี้ต่อไป ราวกับว่าข้อกล่าวหาต่อตัวเธอ ว่าเป็นอาชญากร เป็นคนละเรื่องกับความดีประดามีที่เธอมุ่งมั่นตั้งใจทำ ต้นอ้อจัดการแยกร่างตัวเองได้ ให้ต้นอ้อในภาคแม่พระ ช่วยเหลือประชาชน เป็นคนละคนกับต้นอ้อในอีกภาค ที่ถูกแจ้งจับหลอกลวงฉ้อโกงชาวบ้านซะอย่างนั้น ตอนนี้สังคมไทยมีบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ประเภทนี้โผล่ออกสื่อมาก หน้าฉากดูดีมีจิตอาสา ใจกล้าเสียสละช่วยเหลือผู้คน แต่ข้างหลังกลับเต็มไปด้วยภัยซ่อนเร้น แม้กรณีต้นอ้อเป็นหนึ่งขณะนี้ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ยังมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองในชั้นอัยการและศาล แต่บทบาทต่อสาธารณะก็ควรหยุดไว้ก่อน รอให้คดีความสิ้นสุดลงยังไม่สาย ถึงเวลานั้นก็คงไม่มีใครคิดสงสัย เป็นคนดีจอมปลอมหรือของจริง